Morning Opa
Good morning.
Kijk jouw gezicht een keer.
Hier, ja, nog, de neus nog een beetje, hè.
อืมหน้าผาก แตกแห้งแล้วนะคะพี่น้องคะ
Ah, hier. Maar hier er nog, hè.
Ja, en voel pijn vandaag?
Ja.
อ่า nog pijn?
Nog een klein beetje.
Nog klein beetje.
En hier de pols.
De pols อันนี้ไอแขนซ้นนะคะเนาะ
Maar wel.
Is good. อันนี้อันนี้
Ja.
altijd elke morgen
Ja, ja.
งาน
Proberen bier te drinken dat hij niet mag.
อ่ามักซิมบอกบ่แบละมินเด้อมักนี่มัก
Ja.
Nee, proberen bier. Hij probeert,
En eten is gemaakt voor die kleine.
เอ้
Ja,
maar hij, hij
ย
in orde.
probeert, nee, hij probeert bier te drinken, maar dat mag niet.
Hela, kijk.
Opa, dat is de waarheid. Jij mag geen bier.
<laughs> มักซิมบอกว่าอ่าแกเริ่มดื่มแล้วจริงแล้วไม่ให้ดื่มว่า
<laughs>
Geen bier in jouw mond.
งั้น เอ้ยเอ้ยเอ้ย Vandaag number zes verjaardagsmorgen นะ
Ja, ja,
En opa ga naar café
ja.
Zoveel.
vandaag?
Nee, nee.
Zoveel.
Nee, want Sophie komt, hè, om elf uur.
อ่า that's good. วันนี้ Wat ga je doen met Sophie?
Ik weet, ze komt mij ze bezoeken, hè.
อ่า ik dacht nog uh, special voor
Nee, dat is woensdag.
อ่า
Woensdag, hè.
อา woensdag wat gaan afspraak voor
Ah, wel voor de kousen, hè.
อ่า นัดไปซื้อถุงเท้าแบบพิเศษนะคะ ที่ว่าคนแก่เส้นเอ็นใหญ่เนาะเส้นเอ็นที่มันพองเข้ามา
Woensdagmorgen. Ja.
ลูกสาวให้จัดการเอานะร่วมด้วยช่วยกัน แต่โอ้โห รอนานเชียวต้องรอนางว่างนะคะ พี่น้องคะ
Ja.
อ่า Vandaag number six อ่า
Ja.
อ่า เดือนหกพฤษภาเอาวันวันที่หกพฤษภานะคะ อืม ผ่านมาสองสามวันแล้ว วันนี้ไม่ไปกาแฟ Gisteren ga je geweest นะกาแฟ
Ja, twee pintjes maar.
อ่าฮู อ่าเมื่อวานนี้แอบไปมาสองขวดนะคะ Een hele dag twee pintjes.
Nee, nee, thuis heb ik maar één gedronken.
อ่า
Dus er zijn er drie.
อือฮะเมื่อวานทั้งหมดสามขวดดื่มที่บ้านขวด Ik dacht hij moet uh, pintje in de frigo wegdoen.
Nee, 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 nee. Dat moet,
อันนั้น minder นะ alleen twee hele dag.
dat moet koud zijn, hè, meisje.
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้เขาบอกยายจ๋าบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเบียร์ในตู้ไปเก็บให้หมดเลยไม่ให้เหลือ
Mm.
Alleen drie is goed ป่า
Ja, ja.
อ่า goed beter นะ goed zorgen นะ lang leven นะ
<clears throat>
โอเค
Ja, ja.
Allez, dag iedereen en dankjewel อืม
Ja.
<laughs> บอก เอฟ ซี ถามหาเข้ากล้องหน่อย นู่นน่ะเอาขนมปัง โอ้ยไม่ทันเอาขนมปังไปเทให้นกข้างนอกนะคะ
Dat is wel aan de volgende.
อ่า Ja ga nou weg allemaal.
Ja. Ah ja, je komt zien, ben we daar, hè.
อือฮะแกจะขนมปังไปเอาให้นกข้างนอกประจำวันนี้ยายจ๋าก็กำลังจะออกไปทำงาน ดูหน้าดิเนี่ย ค่ะ อย่างนี้เลยแหละ งานประจำของเขาเนาะคนแก่ อืม bye bye ค่ะ ไปทำงานดีกว่าเนาะสัญญาแล้ววันนี้ดีน้องสาวมา ลูกสาวคนเล็กมากลัวโดนว่า เออ บอกว่าจะไม่ไปดื่มนะคะวันนี้เพราะลูกสาวจะมาสิบโมง ไม่รู้มาทำอะไรกันนะคะ เดี๋ยวเราฟังรอบเย็นเนาะ <laughs> bye bye ป้า
Nee.
ไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับฮันเจอ ครับนะ
Oh, ciao.
สวัสดีค่ะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ วันนี้วันศุกร์เนาะวันที่หกพฤษภานะคะ วันนี้วันศุกร์ปู่สัญญาแล้วว่าจะไม่ออกไปกาแฟ เพราะอะไรรู้ไหม ลูกสาวคนเล็กมา กลัวโดนดุคิดว่านะ <laughs> ดีใจดีใจเนาะเมื่อวานทั้งวันหมดสามขวด หนึ่งในบ้าน อืมสองที่ร้านกาแฟแต่ไปหลอยนะคะก็โอเคเนาะก็พูดเพราะหล่อไปแย่กันบ้าง อันนี้คือการพูดคุยของยายจ๋ากับปู่เนาะธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติเนาะวันนี้ลูกชายเขาก็จะมี อะไรนะ มาบอกสิไอ้กลมตะเกียบสวัสดีครับน้องไอ้ดังนี้เข้ามาเร็ว อ่าอ่าลงงานเขาเรียกว่างานเลี้ยงโรงเรียนเขาจะมีเต้นเนาะตั้งแต่โควิดมาเนี่ยที่โรงเรียนสกุลอ่าเป็นมีงานโรงเรียนเนาะภาษาที่นี่อย่าพูดเลยเสียงไม่ค่อยออกอยู่อ่าเนเธอร์แลนด์ยายจ๋านะขอโทษขออภัยนะคะ เสียงไทยรอเรือก็ยังไม่มีนะ ภาษาเนเธอร์แลนด์ก็พูดพอรู้เรื่องนะคะพี่น้องคะ <laughs> มั่วๆเย็นนี้ก็จะไปงาน ลูกชายเนาะเขาก็จะมีเต้นโชว์เนาะเมื่อก่อนลูกสาวอยู่ที่นี่เขาก็จะทำทุกปี แต่ช่วงโควิดมาเพิ่งจะมาทำปีนี้นะคะหายไปสองปีที่ผ่านมาเงียบเหงาเหมือนกันนะคะที่โรงเรียน แล้ววันนี้ อ่าลูกสาวไม่ได้ทำงาน เดี๋ยวป๊าป๊าเรียบร้อยเจ็ดโมงเนี่ยอีกไม่กี่นาทีนะคะเจ็ดโมง อ่าออกบ้านก็ลูกชายเนี่ยจะให้ไปอยู่กับลูกสาวแล้วเอ่อไปให้พี่สาวไปส่งที่โรงเรียน อ่าตอนเย็นพี่สาวไปรับปู่ก็ให้พักผ่อนนะคะเพราะว่าลูกสาวเนี่ยถ้าเกิดในอาทิตย์หยุดอยู่บ้านเนาะก็ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อที่จะให้ปู่พักผ่อน ถ้าแกเบาเรื่องดื่มได้เราก็ยิ่งสบายใจนะคะอ่าไม่นึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจเนาะอ่าดีใจด้วยซ้ำถ้าแกดูแลตัวเองนั่นคือสิ่งสำคัญ เพราะแกดูแลลูกหลานมานานแล้วเนาะ <laughs> เออ หล่อแล้วนะป้ากลมนะเมื่อกี้ อันนั้นเอาเต้นมวยอ่ะอย่าเป็นนี่วัดเนี่ย
Nee, nee, dat is niet warm.
เนี่ย
Dat is een dunneke.
เนี่ยเสื้อผ้านี่นะแฮมนะเชิ้ตข้างในเออใส่ครบนะ สุดยอดแหละ
negentien, negentien en een half graden.
อ่าโอเค that's good that's good นะ
negentien en een half.
เตรียมตัวหล่อลูกสาวมาหาเฉยๆหรือมาคุยอะไรกันก็ว่ากันไปเนาะ <laughs> ชีวิตในบ้านยายจ๋านะคะ ก็ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอย่างนี้เนาะยิ่งยายจ๋าทำงานเต็มเวลาเมื่อวานเนี่ยกลับมาก็ เอาง่ายๆเลยทำอาหารกินกับสามีต้มสุกี้ด่วนกระทะใหญ่ เสร็จแล้วก็ไปเคลียร์อืมทอดเนื้ออะไรอย่างเงี้ยให้ปลาเขาง่ายๆนะคะอืมไม่ยากไม่ยากจริงๆแล้วถ้าเกิดเหนื่อยมากๆยายจ๋าก็ปล่อยเช่นกันอืมบางทีสามีทำ สามีเนี่ยพยายามช่วยเมียมากๆนะคะเพราะว่านึกถึงปู่ ตัวแกเองจริงๆแล้วอ่ะเวลาเราทำผัดกะเพราหรือแกงหน่อไม้หรืออะไรก็ได้ที่ว่าใส่พริกเดี๋ยวนี้เขากินได้แล้วไงเขาก็จะกินกับเราแต่ทีนี้พอเราเขามีปู่เขาก็พยายามที่จะ เห็นเมียเหนื่อย เขาก็จะช่วยเมียแต่เมื่อวานนี้เห็นอาอาหารโปรดนะคะต้มสุกี้เส้นเส้นร้อนเนาะที่รักกินด้วยไหมฉันจะทำเอาดี <laughs> อ่ะแล้วปู่กินอะไรอยู่ไม่รอกินกับปู่เหรอเออเดี๋ยวเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวหาอะไรให้กินเอางั้นเมื่อวานนี้ยายจ๋าก็เลยทำให้มาจากบ้านอ่ะก็เรียกว่าเลิกงานเนี่ยจะต้อง เคลียร์ตัวเองก่อนนะเออแต่ว่าเคลียร์ลูกชายก่อนถ้าลูกชายอยู่เพราะว่าเด็กเนาะหลานอย่างเงี้ยพอเข้ามาแต่จริงๆแล้วสมมติว่าปู่ไปรับมานะคะปู่ไปรับมาสี่โมงปู่ก็จะทำอะไรให้กินแล้วถ้าปกติเนาะ เมื่อวานนี้ลูกสาวไปรับมาเขาก็ได้กินข้าวกับพี่สาวแล้วพอห้าโมงประมาณห้าโมงสิบห้านาทียายจ๋าก็ นั่งรถกับสามีกลับมาถึงบ้านลูกสาวรับลูกชายมานะคะเราก็เลย มากินแต่ของตัวเองแล้วก็เคลียร์ของปู่อืมจริงๆแล้วชีวิตยายจ๋านะคะมันเขาเรียกว่าไม่มีเวลาเหงาเออมีแต่ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นแต่ก็สนุกนะสนุกเพราะเราไม่ได้ไปคิดว่าต้องทำเนาะเพราะเราคิดว่านี่คือครอบครัวถ้าฉันเหนื่อยโอเคอยู่ช่วยเพราะว่ายายจ๋าจะพูดกับปู่เสมอตอนเช้าถ้าเกิดวันนี้ฉันทำงานนะเย็นนี้อยู่ไม่ต้องรอนะถ้าคิดจะกินอะไรเนี่ยทำไปเลย <laughs> เราจะคุยกันนี้ยาแม่เชออบคือมักก็เขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวฉันก็หากินง่ายๆของฉันเองละไม่ต้องไปคิดมากอ่าเขาก็จะไม่เคยมีปัญหาหรือโวยวายถ้าไม่มีอาหารนะเนาะบางทีก็กินขนมปังแต่ก็สงสารตรงที่ว่า ถ้าเราไม่ทำอาหาร ปู่ก็จะหันไปกินขนมปังเออเขาก็จะมีแฮมมีเนื้อมีอะไรแต่ถ้าเหนื่อยมากๆนะ ยายจ๋าจะไม่มองเออยายจ๋ากินเสร็จขึ้นห้องเลย <laughs> เพราะว่าถ้านั่งตรงนี้เห็นแล้วก็สงสารนะคะก็อดทำไม่ได้เพราะเราอยู่กับเขา อ่า เราทำอาหารร้อนให้เขากินแทบทุกวันนะแล้วนี่เรามองแล้วเขามีสุขภาพดี เนาะตั้งแต่เรามาอยู่ด้วยนะคะยายจ๋าดูแลเขาเนี่ยดูแลพ่อปู่เนี่ยไม่ใช่แค่ตอนมาอยู่บ้านนี้อยู่บ้านเนี่ยห้าปีกว่าจะเข้าหกปีแล้วเนาะอ่าถึงแม้ยายจ๋าจะอยู่อพาร์ตเมนต์ก็ตามนะคะตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เพราะอพาร์ตเมนต์ก็ไม่ไกลเนาะแกจะตื่นตีสี่อ่ะพูดย้ำอีกนะคะเดินไปหาที่อพาร์ตเมนต์ แล้วก็รอนะยายจ๋าออกบ้านสมัยก่อนยายจ๋าออกบ้านหกโมงปัจจุบันยายจ๋าออกบ้านเจ็ดโมงนะคะหกโมงแกก็จะนั่งอยู่ รอส่งลูกสาวขึ้นรถเมล์ไปโรงเรียน แล้วก็เอารอเอาลูกชาย แรกๆก็มีแต่ลูกสาวนะคะ พอยายจ๋ามีลูกชาย เริ่มตั้งแต่หกเดือนยายจ๋ากลับไปทำงาน เนาะ ปู่ก็รอเนาะ เอาลูกชายไปส่งที่เลี้ยงเด็กทุกวัน ทุกวันนะคะ สิ่งที่เขาให้เราก่อน มันถึงบอกว่าวันนี้ อืม ถึงแกจะเจ็บหรือแกจะนอนหรือว่าเราต้องดูแลอะไรมากมาย ยายจ๋ายอมรับสารภาพก็คือยอมรับที่จะดูแลแกเต็มที่ เพราะสิ่งเขาให้เรามามากมายนะ มากมายเนาะ มากมายมากๆ อืม ยิ่งกว่าพ่อกว่าแม่เราด้วยซ้ำนะคะ อันนี้พูดจริงๆจากหัวใจ นั่นคือสิ่งที่เขาทำให้เรามาจนถึงวันนี้ยังมาต่อด้วยยาดาลูกหลาน <laughs> แกก็อายุมากขึ้น ก็ดีใจที่แกฟังนะคะ เพราะหนึ่งกลัวตาย เออ สองคำสั่งหมอมีกระดาษมาเลยว่า เธอแอลกอฮอลิซึมนะ เออ ดื่มมาก ลด ถ้าไม่ลด เธอมีสิทธิ์ตายเร็ว <laughs> นับวันตายได้เลยนะ มีกระดาษเขียนมา โห สะใจลูกสะใภ้มาก เพราะเวลาเราพูดก็ว่า ซักก็ บน บนบนอยู่นั่นแหละ อะไรเงี้ย ผู้หญิงขี้บน <laughs> อะไรเงี้ย แต่ก็พูดเหมือนหัวเราะนะ เหมือนเถียงกันอ่ะ เออ <laughs> ประจำ ถ้าบอกว่าเมามากนะ เราเห็นหัวคิ้วนี่ ห้ามว่าโดยเด็ดขาดผิดใจนะ บุงบัง บุงบัง <laughs> แต่แป๊บเดียว แป๊บเดียว ยายจ๋าก็คุยเฉย เขาก็โอเคนะคะ <laughs> เหมือนถ้ามองเห็นคนอื่น ถ้าไม่เข้าใจกันเนี่ย เขาก็ว่าเราทะเลาะกันนะนะ อืม แต่พอเราพูดแล้วก็แล้ว แกก็จะขำ แล้วแกก็จะไปบอกทุกๆคนเลยนะ <laughs> ว่ายายจ๋าขี้บ่น <laughs> บ่นจังเลย <laughs> เออ ทำไมฉันจะต้องฟังเธอครั้งที่แล้วนะเถียงกันนะ <laughs> ยายจ๋าบอกป้าเบาๆหน่อยนะ เนี่ยเธอเมามากเห็นไหมเนี่ย ดื่มน้ำมั่ง ทุกปีแหละเวลาหน้าร้อนเพราะแกเคยเป็นลม <laughs> แล้วพอแกเป็นลมปั๊บปีที่แล้วก็เหมือนกัน อ่า โอเค พอดื่มน้ำเนี่ยเธอเห็นไหม <laughs> ฉันก็ดื่มเนี่ยน้ำเนี่ย เออ แล้วจะดื่มอะไรเยอะเล่าเบียร์มันก็น้ำพะนะ <laughs> เป็นคำที่เถียงกันมาตลอดนะ เออ ก็เนาะบุญวาสนาต้องบอกอย่างนี้ อืม เรานะ เอ่อ เกิดจากเมืองไทยจากพ่อแม่อีกคนหนึ่ง แต่สุดท้ายเรากลับได้มาดูแลอีกคนหนึ่ง อาจจะเป็นพ่อแม่เราแต่ปางเก่านะ ที่เขาเคยค้ำจุนอุปถัมภ์ค้ำจุนเรามาเนาะ จริงๆคำนี้ไม่ว่าอะไรทั้งนั้นยายจ๋าคิดอย่างนั้นนะคะ ไม่มีอะไรบังเอิญ เหมือนกับเรามาพูดคุยกับพี่น้องแล้วพี่น้องทำไมเราถูกชะตากันทำไมมานั่งฟังกันจนจบวิดีโอนะคะทำไมเราได้พูดคุยแล้วรู้สึกสบายใจ เราอาจจะเป็นทหารรบสมัยเก่า ที่ได้กลับมาเจอกัน อืมได้กลับมาคุยกัน นะคะไม่มีอะไรบังบังบังเอิญสวรรค์วาดฝันมาให้เรามาเจอกันบางคนอาจจะได้มาทะเลาะกันอาจจะได้มาช่วยเหลือกันพอสุดท้ายเขาจากไปโดยที่ไม่ได้เจอกันอีกก็หมายความว่าหมดเวลาหรือว่าหมดการตอบแทนเออกันแล้วนะยายจ๋าคิดอย่างนั้นเพื่อนๆทุกคนที่ยายจ๋าได้เคยช่วยเหลือหรือ ได้พูดคุยได้อะไรกันเนี่ยถ้าห่างหายกันไปเนี่ยยายจ๋ารู้สึกเฉยๆนะคะถ้าได้ช่วงต่อกันก็เป็นธรรมชาติเขาเพราะทุกๆคนมีชีวิตเป็นของเขาเอง เนาะ ช่วงเวลาเราดูแลหรือว่าเวลาเราได้เป็นกำลังใจให้กันก็ถือนั่นเป็นช่วงที่เราอ่าเขาเรียกว่าวิบากกรรมที่เราต้องช่วยเหลือกัน นึกถึงนะแล้วก็อธิษฐานในใจเสมอในตัวยายจ๋ายายจ๋าบอกเพื่อนทุกคนนะคะเพื่อนหายไปยายจ๋าดีใจเพราะนั่นคือเขามีความสุข เพื่อนทุกข์โทรกลับมาปรับทุกข์ อ่าเราก็ดีใจเพราะถ้าเขาคุยกับเราแล้วได้มีกำลังใจสู้ต่อนะคะเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่านั่งกันยาวเนาะก็ดีใจกับทุกๆคนนะคะที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมสนุกอ่าอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าเถียงกันบ้างยามเมานะเออแต่วันนี้ทุกคนก็เงียบหายห่างหายไปเหมือนกับโควิดมากลัวกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ดีใจกับทุกๆคนแต่เราก็เห็นใน Facebook เนาะ เนาะชีวิตมันต้องสู้ ไม่ว่า อ่าใครก็ตามทุกๆคนนะเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็รับผิดชอบยิ่งยายจ๋ามาอยู่บ้านเนี่ยไม่เหมือนอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เพราะว่าอยู่อพาร์ตเมนต์เนี่ยไม่มีปู่ใช่ไหมอยู่ที่นี่เพื่อนๆก็จะเกรงใจปู่แล้วเวลาปู่พูดเสียงดังบางคนเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้เป็นฉันฉันรับไม่ได้นะเป็นฉันฉันอยู่ด้วยไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่คนเข้าใจก็ปกตินะคะเนาะก็ห่างหายไปจริงๆแล้วถ้าไม่มีโควิดเนี่ยยายจ๋าจะมีเพื่อนมาหาตลอดนะคะอืมเนาะ ก็อยากให้ทุกๆคนมีความสุขคิดง่ายๆนะคะภาระหน้าที่หรือสิ่งที่เขาส่งมาให้เราแล้วทำดีที่สุดทำให้เต็มที่นะแล้วเราก็จะไม่เสียใจถ้าเกิดอะไรขึ้นกับ ชีวิตเราเนาะนี่คือสิ่งสำคัญนะสมมติว่าเนาะตัวยายจ๋าคิดอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าเรามีเวรกรรมต่อกันก็ขอให้ใช้กรรมในชาตินี้ให้จบ หรือสมมติว่าเขาจะมาสร้างกรรมให้เราชาตินี้เราก็ขอทำให้เต็มที่ให้สุดๆเพราะยายจ๋าไม่เคยอธิษฐานถึงชาติหน้านะคะยายจ๋าอธิษฐานแค่ว่าถ้ายายจ๋าต้องทำอะไรที่สิ่งที่สวรรค์ส่งมา ก็ขอให้ได้ทำในชาตินี้ถ้าสมมุติว่าเขาส่งมาให้ช่วยเหลือครอบครัวก็ให้ทำในชาตินี้ถ้ารวยก็ให้รวยในชาตินี้นะคะ <laughs> เนาะอืมจบจบไปนะถ้าต้องใช้กรรมใครก็ขอให้ใช้ได้ใช้กรรมในชาตินี้นี่คือสิ่งที่ ฝังอ่าและคิดเสมออยู่ในหัวสมองยายจ๋าไม่เคยพูดว่าถ้าชาติหน้ามีจริง นะคะไม่เคยอธิษฐานในหัวตัวเองไม่เคยบอกว่าถ้าชาติหน้ามีจริงเรามาเจอกันอีกนะเจอพ่อเป็นลูกพ่อลูกแม่นะเนาะ พูดตรงจากใจ ทำทุกๆวันให้มีความสุข ตั้งแต่ยายจ๋าตั้งสติได้นะคะตั้งสติได้ให้กับตัวเอง มันมีพลังมากกว่าถึงแม้เมื่อก่อนจะมาเละเกะเมาก็ตามก็ไม่มีความคิดนั้นเพราะมีความรู้สึกว่าชาตินี้ เราเหนื่อยนะคะเราเหนื่อยเนาะเราสู้เราทำเพื่อทุกคนแต่มันเป็นความภูมิใจไม่ได้เป็นความน้อยใจ และมันเป็นการท้าทายในชีวิต นะคะอ่าเป็นการที่อ่าเขาเรียกว่าวัดจากคนที่ไม่มีอะไรเลยอะ มันภูมิใจไม่เคยคิดเอาตัวเองไปแข่งกับใครนะแข่งกับสิ่งที่เราได้แข่งกับตัวเองนับจากหนึ่ง สอง สามของตัวเองมาเนี่ยขึ้นมาเป็นพลังนะคะเพราะบุญวาสนามันแตกต่างกันอันนี้อยู่ในหัวใจยายจ๋าเสมอนะพี่น้องคะถ้าวันนี้ หลายๆคนหรือว่าทุกๆท่านนะคะมีความรู้สึกท้อหรือสิ่งที่เจอปัญหาจงคิดเลยว่า เรา ไม่ได้เจอเพียงคนเดียว จริงๆแล้วคนที่แย่กว่าเรามากมายนะคะที่เขาไม่ได้ออกมาพูดมาคุย อยู่ตรงนี้ถึงแม้ยายจ๋ามีสามีที่ไม่ร่ำรวย จริงๆเลยพอยายจ๋ามาสัมผัสแล้วเจอหลายๆคนยายจ๋าบอกตัวเองเลยว่าโห
Papa, ik wil brooddoos.
เราโชคดีมากมาย และ สวัสดีครับป๊าป๊าป๊ามาสวัสดีครับก่อนเร็ว
Ja, in de rugzak, in de rugzak steken zit dan de zus voor je naamtje broodje.
อ่า มันเป็นความ
Papa?
สวัสดีครับอืม
สวัสดีครับ
Papa?
ไปทำงานนะคะเราโชคดีกว่า
Ja, ik was een feest.
Ja.
หลายๆคน มากมาย
En wat?
อ่าและเป้าหมายของเราเพราะเราเริ่มต้นสตาร์ท
Feestje. Ah, je moet ook een broodje nog meenemen samen.
ด้วยตัวเราไง
Dus de zus kan jouw brooddoos
นี่คือสิ่งที่เราจะ
pakken uit je boekentas, of jij kan die pakken als je bij zus bent.
ยืนยันกับตัวเอง ได้นะ คะกับการสตาร์ทเริ่มต้นของชีวิตเราเป็นยังไงใน
En zij kan een, een boterham maken met vleesje.
ต่างแดนเนาะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณเริ่มต้นยังไงก็ตามเราก็มีสิทธิ์เปลี่ยนความคิด
Kan daarin steken. Er zit al drinken in.
และเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ
Moet je nog er zit koekje in.
นะคะ ล้มแล้วลุกลุกให้ไวนะคะลุกแล้วลุกอีกอืมล้มร้อยครั้งลุกหนึ่งครั้งถ้าเราชนะ
Appelsap, wil je water nog?
นั่นคือโอกาสและความโชคดีที่เราจะภูมิใจในตัวเองกับบทเรียนที่เจ็บปวดที่
Heb je nog uh, kappertje nog? Alleen appelsap.
ไม่ต้องไปลอกเลียนแบบใครของเราเองเจ็บจริงเจอจริงร้องไห้จริงลุกขึ้นสู้จริงนะคะพี่น้องขาสู้ๆกันต่อไปเนาะคลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวจะออกบ้านแล้วเนาะสวัสดีค่ะ เตรียมออกบ้านแล้วนะคะพี่น้องคะ เอาลูกชายไปส่งบ้านลูกสาว ปู่จะได้พักนะคะ เนี่ยเจ็ดโมงเช้า วันนี้หมอกมืดตึ๊บเลยได้ได้ป้าป้า หมอกมืดตึ๊บเลยแต่ไม่หนาวนะคะพี่น้องค่ะ ยะยะ